เจอต้นละมุดค่ะ จะมาดูละมุดกันดีกว่า ดูต้นเล็กๆเองนะ มีลูกเต็มต้นเลย ไปดูอีกต้นกันดีกว่าเนาะ อยู่ไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว นี่ค่ะทุกคน ต้นละมุดค่ะ คนปลูกเขาเก่งเนาะ ต้นนิดเดียวเอง แต่มีลูกเต็มต้นเลย ดูค่ะ ถ่ายคลิปกันตอนแดดกำลังร้อนๆเลยค่ะเนี่ย อืม น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะ อ่าไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Toon สิบห้า ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ